สวัสดีครับผมเตอร์ติดระเบิด2ครับผม ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานแล้วครับผมกับ ช่องเตอร์ติดระเบิด2ครับผมวันนี้เราไม่ได้มาธรรมดาเลยเพื่อนๆเรามาเที่ยวกับครอบครัวนะเพื่อน โอเคแล้วเพื่อนๆแต่เราจะมีสิ่งพิเศษคือรีวิวห้องนอนของโรงแรมตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเต่าจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะเพื่อนๆเกาะเต่านะเพื่อนๆ หัวหินไปดูห้องเลย อันนี้ก็คือ ชิงช้าเพื่อนๆที่ผมนั่งไปแล้วนะ มันไม่มีอะไรเลย อันนี้คือบ้านผมอะผมเช่าไว้40 ล้าน40 ล้านเช่ามา ตังค์เหลือ เข้าห้องเลย ตอนนี้ล้างมืออยู่แล้วคือคุณแม่ผมนะครับผม อันนี้คือ ห้องนอนนะผม โอเคแล้วเพื่อนๆเราสามารถทิ้งนอนได้นะเพื่อน สบายครับ เราจะให้ดู ต่อไปคือ ตู้เสื้อผ้า What the fuck ไม่มีอะไรเลย
ของร้านนี้ข้างหลังด้วย
ห้องน้ำมีข้างหลังด้วยเหรอแม่
นู่นน่ะ
นี่ครับ
โอ้นี่
โอ้ ซึ่งพาใครมาอาบก็ได้เพื่อนๆไม่ว่าจะเมียแม่ หรือญาติตายายก็มาอาบได้นะครับผม ทุกปากเลยทุกปากดู เห็นไหมเพื่อนๆคนนี้ก็คือคุณแม่ของผมนะเพื่อนๆซึ่งล้างมือไงว่า
มาพูดลงหลัง
แล้วก็ผมล้างอยู่ ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆตอนรีวิวห้องนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ติดระเบิดออนทัวร์ EP 5แล้วเพื่อนๆซึ่งต่อกับพัทยา EP 4แล้วเพื่อนๆที่เราไปพัทยาตอนนี้เราอยู่หัวหินฟอร์มราฟอซอฟอฟอเฟฟอ ไฟเฟฟอเฟส นี่คือสระน้ำของโรงแรมนะเพื่อนซึ่งเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนจะเล่นได้นะเพื่อนๆโอเคนะ นี่ครับผม นี่คือสระน้ำของโรงแรมนะเพื่อนซึ่งเราซื้อมา40 ล้านเหมือนกัน40 ล้าน ธรรมดาซื้อมา40 ล้านตังค์มันเหลือเพื่อนๆ แต่กูทำยูทูบกูยังไม่ได้ตังค์เลยนะเพื่อนๆ เฮ้ยนะเพื่อน เราจะไปเปลี่ยนชุดเล่นสระว่ายน้ำเด็ดโก โอเคแล้วผมตอนนี้เราก็เปลี่ยน เสื้อ มาเรียบร้อยแล้วครับผมเราจะเล่นน้ำนะผมนี่ก็สระน้ำนะเพื่อน โอ้ยเพื่อน เราจะทิ้งดิ่ง เลยเพื่อน นี่คือ การทิ้งดิ่งของสไตล์ติดระเบิด ห้ามล่อเลียนแบบ โอเคนะเพื่อนตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายหาดนะ ชายหาดเนี่ย ผมซื้อมา ประมาณ50 ล้านอ่ะ ตังเหลือ เราพาไปดูชายหาดของผมส่วนตัวเนี่ย อันนี้ก็คือที่ล้างตีนนะเพื่อนๆซึ่งเอาไว้ล้างตอนเวลาขึ้นมาจาก ทะเลนะเพื่อนๆมันล้างได้หลายอย่างเลยเพื่อนล้างเท้าล้างมือ ล้างหน้า แล้วเพื่อนล้างหน้าได้นะครับผม โอ้ ไอ้เหี้ยคนบ้าแล้วมาชาร์จพลังตรงนี้ไอ้เหี้ยเขาหาว่าบ้าหมดเลย แล้วผมจะทิ้งดิ่งในทะเลเพื่อนตามมา ตามมา โอเคแล้วผมแล้วเล่นน้ำทะเลแล้วผมแล้วก็จะนอนแล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบรรยากาศตอนเช้าโอเคนะเพื่อนๆ โอเคนะเพื่อนบรรยากาศตอนเช้าจะเป็นไงเพื่อนเราจะนอนแล้วมันก็ดึกแล้วนะเพื่อนๆทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าแล้วโอเคนะเพื่อนไปดูกัน ก็ผ่านไปแล้วครับ1 วันนะผมกับการมาเที่ยวนะผมบรรยากาศยามเช้าครับ ใช้ได้ครับผม แต่เราจะตัดไปช่วงสำคัญเลยนะผมไปดูกัน Let's go โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ เกาะโอ้แม่เจ้าเราติดเกาะแล้วเพื่อนๆเราต้องหา เสบียงกินเพื่ออยู่รอดนะเพื่อนๆเราต้อง ขึ้นไป หา แมงจีนูนนะเพื่อนๆมันต้องขึ้นไปแล้วเพื่อนๆมาอันตรายนะเพื่อนๆอย่าล่อเลียนแบบนะเพื่อนๆตอนนี้เราติดเกาะอยู่เขาเต่านะเพื่อนๆตอนนี้เราขึ้นได้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพื่อนๆ โอเคนะเพื่อนๆผมจะขึ้นไป ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส โอ้ย ไอ้เหี้ย ขึ้นไม่ได้เพื่อนๆมันลื่นมาก มันลื่นมากเลย แต่ เราต้องจับปลา ไปดูการจับปลากัน เราตอนนี้เราติดเกาะแล้วเราดำน้ำหาปลากินนะเพื่อนๆเราต้องไม่ธรรมดานะเพื่อนๆเราต้อง ทำนา นะเพื่อนๆเราต้องกระโดดลงน้ำนะเพื่อนๆไปหาปลานะเพื่อนๆ ไปไหนเฮีย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อนๆกดกระดิ่งกิ้งๆนะเพื่อนๆจบไปแล้วกับเที่ยวเขาหัวหินนะเพื่อนๆโอเคนะเพื่อนๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราไปเที่ยวไหนคอมเมนต์ข้างล่างให้กูคลิปทำคลิปแกล้งตอนนี้มันติดโควิด กูยังทำไม่ได้ แต่กูอยากทำ โอเคนะเพื่อนแล้วเพื่อน